สำบายดีพี่น้อง สำบายดีสุขุสุคนเออเออฮะ
อีบ่อิ่มแล้ว
ป้าดพี่น้อง
มัดเข่าซอมัดไข่ซ้อมหน่วย
ป่าเข้าเจ้าแกะสลักป้าจะโตก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า เก้า
เอาว่า
ปลาเก้าโตพี่น้อง
อีกอยู่ มามามาเถอะเอาให้มา เอาเองมันเอาบ่ได้
สลักปลาเก้าโตมูลค่าเจ็ดแสนพี่น้อง เจ็ดแสนนี่เขาเป็นเงินบาทเท่าไรก็เท่า
สองสองพันไป
สองพันกว่าบาทเองพี่น้อง อันนี้ได้พี่น้องสองพันกว่าบาทได้พี่น้องนี่ อืม งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
พอไปแล้วนะ เอาเลย แสงกินเขาเด้อ
สองพันกว่าบาท
แสงกินเขาเด้อ น้องจิวกินเขาเด้อ
งามเนาะ งามเนาะแม่เฒ่า
อืม
เออยอมรับว่างามเนาะ
จิวกินเขา
ไปสิสั่งเอาหัวยังหูหัวคิ้วบ่หัว
เออ ยอมยอมรับว่างามงามมาลีไปเฒ่าเอ้ย
โอ้ยงามเลย
มือ ปลาเก่าโต
อืมก่อนจิว
ตายแล้วบัดนี้ เห็นยังอะนะ
เด้อ
ป้อนจ้า
ก่อนจิว
ป้อนให้ป้อนป้อนให้ตุ้ย
ป่อนติ้วนี่
ป้อนให้
โอ้ย
ถอยทางเก็บไว้
โอ้ย แซ่บ
ก่อนจิว
โอ้ยติ้วอิ่มกับบาทนี่แหละ อืมอืมอืม
ล้างมือก่อน
อ่ะเตรียมกินมาได้
แซ่บ
<laughs> ถือฟอนกูคน
ล้างแล้วบ่มือ
ล่างและมือมาป้อนหมูนะ ป้าโถ
มันหลังบอกแล้ว
ล่างและมือโอ้เอามาอีกแล้ว อืมทั้งเค็มทั้งนัวเขากันอำลำไปแม่ไปเก็บผักข้าวทอง กินข้าวนี่บรานนะ
เอาเนี่ยตาเอานี่เดี๋ยวตาเอา
ช่วยซื้อเมื่อต้มข้าวเปียกกินว่ะ
แป้งแป้งเนาะ
สดลูกสด
งามมาลีเนาะปลานะ
คือบ่ใส่ข้าวน้ำแหน่นี่ก็ได้
ใช่ครับ
จักโมงสินอน
จักโมงสินอนนะ ป้าแซงถามว่าจักโมงสินอน
คืนเที่ยงคืนกูแล้ว
เอาข่าวใส่น้ำเน่เออโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ตื่นครับ
เต้น้อยเก่งหลายกินข้าวเอง โอ้
กูบ่นอนเด้อแต่เว้น
กินกับไข่ตุน
นอนนะ
อืมขึ้นแซ่บ เบิดอีกแล้ว เตะนะ เออ <laughs> เออหูจักปุ๊กอีกบ่
มัน บูวี่
ที่ว่ากระต้มข้าวเปียกกินนี่แหละ อ่ะอันนี้เอาข้าวนี่
อย่าโล
อืม เห็ดอย่างแนวนั้นน่ะนะ
เขาปีบ่ได้หาหยังใส่กับกัน
อืม เบิดแล้วต้มแบบสดๆเลย
อยากกินเลยอยากกินโน่
ฮะ
นี่ไปอยู่นี่
อืม อิ่มแล้ว ดีๆ
ดังค่ะป้า
สิมาต้มข้าวเปียกกินอยู่เฮือนต่อพี่น้องเอ้ย ก้ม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  น่ะน่ะมันเหียนโอ้ยเถ่าเอ้ยมาตีมันหรือเด้อ มาตีมันหรือเด้อเถ่า
กินปลาสองตัวนะ
ถ้ามันเหียนนี่ใส่เถ่ามาตีโลด อืมเถ่าเอ้ยมาตีโลดเด้อเถ่า ก้มก้ม ก้มลงมา
ก้มก้มก้ม
ห้องเออบุ้มบ่จัก
มันมีชุดผัก
เออ เบิดแล้วพ่อบัดนี้
แล้วตัวมันแห้งแล้วก็เห็นหน้าอยู่เลย
เออ ไอ้โต๊ะบ่แพงบ่ เบิดแล้วพ่อ เจ้าไปใช้นะ
กิน
มึงดูเพิ่นเสียดยัง
กิน
เพิ่นเสียดยังมึงดู ยายเขียว
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยลูกอ่ะเบิ้ลเลย เออเอาไปเบิ้ลเลยลูกมีแต่กินปลาแม่สิป้อนปลามาเนี่ยเบิ้ลแล้ว ไอ้ท้องอันนั้นท้องมันตาล อ่ะไปไปไป
พี่น้อง ยายเขียวกับหลาน
พี่น้องเอ้ยเห็นได้สองร้านกับเออแม่สิป้อนตามร้านลูก อืมแม่สิป้อนตามร้าน
เอาไปแชร์นะ
สอบมีร้านคนเดียวกับสอบ
เอาไปแชร์นะ แหลนมาจกเอาเขาเลย โอ้ยไปเท่าเอ้ยอันมือไปจับปลาน่ะมาเลียหลังมาจกเขาใส่
อืมยามั้ง
อืม
เออแหละ
ถากินปลาบ่
อาทิตย์ป้ากับป้อนป้าลูกท่านบอกกินกัน
พึงพอใจขนาดนะ
ก็เก๋
อืม โอ้ยจะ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 เหยียบพะตอง
โอ้ โอ้ เอามาเอามาลูกอ่ะ
อืมถีบมีต่างหาก
ไอ้สกปรกขักหมักเลย
อืม
อืม
โอ้ยขนาดนะจับแล้วก็เอาเขามาใส่ปากไปเท้ามันอยากกินอะไรใด
ไปกินกับสิโปะนะนะมันนะเขาก็ทำได้เอานี่ เอาเนี่ยเอาสก่อนเอาสก่อน เดี๋ยวทำได้สก่อน
เมื่อนี่พี่น้องมาตามหัวควันอันอันยายเคียวกับร้านนะพี่น้องนั่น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 บ่ได้ เออบางลาอยากจับมาจับซื่อๆอะ จับซื่อๆแล้วไปกินข้าวเอามือจับซื่อๆยายเคียวสิให้เออโอ้ย
ยายายาลูกยาแม่สิโปะตำล้างลูก
ยิบได้ อันมาติ้วเสาหายมาเอาสีนมาอะ
มามา
อืมเอาไปใส่ข้าว
แม่สิโปะตำล้างนี่ นี่ใส่กระโตกกันนะเนาะ
ไปเมื่อเจ้าหิวเอาเมื่อย่างเมื่อก่อนข่อย
อันนั้นที่แม่มาตัวเย็น
ติ้วสิเมื่อแล้วติ้วสิเมื่อกินข้าว
กระโตกได้แทงมันล่างเนี่ย นะตัวเย็นไปกินแม่นะ มามา แม่ยำป้อนลูกมามาแม่ยำป้อนเด้อ
โมเขาถามเลยนะ
มันมาป้อน มันก้างคาคออะไรว่าอะไร ก้างคาคอแม่สิว่า มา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 แม่ป้อนมามามา เออเออหายที่ตายมาเลย
เอาตีบาทเนี่ย
อายเป็นไงอายอายฟังผู้ชมแล้วนะ อายพ่อแม่เป็นไงนะลูกคนบอกว่าบอกฟังความ
นั่นไม่ไม่ยายตั้นโทรมาเลยนะ ไม่ยายตั้นโทรมาแล้วนี่
มาลูกอ่ะ
เออ
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะกินลูกอ่ะ แม่ป้อนมา กินอย่าไปเห็ดแบบซัก บายแม่ว่านะ โอ้ยจะมาสาบเป็นคนเป็นตีนี่ เอาเอาเอา ยำเอาก็บ่ยำมันเนาะ บ่ยำคล้ายๆ อืมอืมอืม ยังบ่ทอเพิ่นสิว่าจังไดอืมโคตรเลย เบิ่งก็จะเบิ่งนะจะเบิ่งค่ะ มันกินลงมันกินเป็นยังไง เอามากินไม่เคย
อืมกินแล้วแล้วสิมากินต้มข้าวเปียก
อ่ะลูกอ่ะ พี่น้องเอ้ยกินข้าวน้องอาเต้เด้อพี่น้องเด้อ ลืมหอนห้องแล้ววนน้ำลายหลาย ยายก็งุนงิดน้ำลายนี่ บอกแน่หนึ่งตามไม่หนึ่งพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อเห็นอะไรแหละ <laughs> บอกเนี่ยหาร้านกันนะ
มาเบิกปลางามพี่น้องเบิกปลางามเขาคือเก่าถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง
ลากินเลยลูก
เมื่อก่อนมานี่พี่น้องเอ้ย
ลามั่มเลยบ่
พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด
ยังยังมั่มอ้ยู่
อ
ยังยังมั่มอยู่
อยู่ดีแม่งสุขุสุคนกับแม่ใหญ่เคี้ยวมื้อนี้แม่ใหญ่เคี้ยวกินข้าวแรง
อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อที่เขากับอาเต้ร้านอาเต้เด้อพี่น้องเด้อแล้วผู้ขาก็ท่านได้กินดอก
อาตุญา เออกินข้าวลูกกินข้าวพูดห้องพูดห้องกินข้าวเด้อ
มากินน้ำกันนี่มา
ห้องติว
อืมป้อนร้านซะก่อนร้านกินอิ่มก่อนแล้ว
ห้องติวกินข้าว เออกินข้าวเด้อ
อืมโอ้ยกินข้าวเด้อ
อืม
กินข้าวเด้อพี่น้อง
เอาถูซะถูถูซะลูกถูซะ
เอาทุทุญาพี่น้อง
ถูถูอืม
เออกินข้าวเด้อพี่น้องนี่นะ
โอ้ ย คนกินข้าวบ่แล้วบ่เอ้ยมันกินข้าวบ่แล้ว อืม
มันบ่อิ่มดอกกิน
อืมมันบ่อิ่ม
อืม
มันจะโมโหหัวอย่าง อย่าบายลูกอย่าบายอย่าบายอย่า
อืมปลา
กินปลาลูก
บายอย่าบายมาแม่สิป้อนนี่ แม่สิป้อนแม่สิป้อนมา
เอานั่งนั่งอยู่นั่งอยู่จบดีลูกนั่งอยู่
<laughs> อยากได้ซีดมัน
แม่สิป้อนนี่นะเอาสิหันมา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 
นั่งอยู่งามๆเจ้านายเขาว่าเต้บ่ฮู
นางงาม เออ้คนบ่ฮู้ได้นี่เป็นแบบสินะอายเพิ่นได้หาได้
เขาว่าเต้บ่ฮู้
อืมเอาเอากิน ยำลูกยำยำ ยำเบิ้ลนะลูก
ไปเลยเด้อพี่น้องสบายด
ยำอืมี
บัดนี้
สบายดีสบายดี